แนะนำวิธีการใช้กล้องวิดีโอกล้องส่องทางไกลตัวนี้นะครับควรมีขาตั้งแบบนี้นะครับที่สามารถปรับให้กล้องเอียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อสายเข้าไป เข้ากับ power bank ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มสวิตช์เปิดปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้มันจะมีปุ่มอยู่ทั้งหมด2ปุ่มนะ มีปุ่มซ้ายกับปุ่มขวาปุ่มนี้คือปุ่มสวิตช์เปิดปิดนะครับตัวนี้เป็นสวิตช์โหมดนะครับผม ส่วนข้างบนเนี่ยเป็นตัวที่ปรับจูนความชัดเจนนะครับระยะซูมอยู่ที่70นะครับผม แล้วก็ปรับกล้องให้เอียงๆแบบนี้นะครับผม ให้เฉียงลงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ <coughs> โหลดแอปนะครับโหลดแอปตัวนี้นะครับ โหลดแอปผ่านในกล่องนี้เลยนะเนี่ยสแกนตัวนี้ปุ๊บก็จะได้เป็นแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับ GS Wifi App นะครับผม หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้เราต้องมีมือถืออีกเครื่องนึงนะครับผม เดี๋ยวผมหาแอปก่อนนะครับแอปนี่ครับ เห็นไหมครับแอปชื่อนี้เลยครับแอปชื่อแอป โอ้มันไม่ชัดเนี่ย GS Wifi นี่นะเนี่ย GS Wifi หน้าที่ของเราก็เปิดแอปขึ้นมานะครับผม เปิดแอปมาปุ๊บก็ตั้งเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวนะมันไม่ค่อยสว่างเนาะ เดี๋ยวทางไหนดีอย่างนี้ แล้วเราก็ไปเชื่อม Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ของแอปนะ เราเปิดแอปเสร็จแล้วเราก็ต้องไปเชื่อม Wi-Fi นะครับไปกดที่ Wi-Fi นะครับ เปิดที่ Wi-Fi ก่อน เดี๋ยวนะครับผมกำลังเชื่อมอยู่นะครับ ฟับเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราเชื่อมนะครับ เนี่ย GS Wi-Fi นะครับเดี๋ยวนะเราต้องเปิดกล้องเปิดแล้วโอเคเปิดนู่นแล้วนะครับ เราเปิดดูสิโอเคมันเชื่อมเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับตอนนี้ ผมเปิดหน้ากล้องแล้วอ๋อเปิดหน้ากล้องแล้วนะครับนี่เปิดแล้วหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ขยับกล้อง พอขยับกล้อง ตรงนี้ก็จะขยับดูนะมองไกลๆเห็นภาพกว้างๆดูนะถ้าขยับกล้องดูตรงกล้องนะครับนี่ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมหาเป้าหมายก่อนนะครับ เล็งเป้าหมายหาให้เป้าหมายก่อน ผม กดไปก่อนนะ วิธีการใช้งานก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าเราต้องใหม่ๆอาจจะงงๆหน่อย นี่ผมกำลังหาอ๋อมันส่องพื้นอยู่ฮะ มันส่องพื้นอยู่เดี๋ยวนะอันนี้นู่นนะ เห็นรั้วไหมฮะนู่นนะครับส่องถึงนู่นนะเดี๋ยวเราจะส่องทะเบียนรถ อันนั้นนะเนี่ยทะเบียนรถอะไรเนี่ยทะเบียนรถหมายเลขอะไรนั่นนะ อะไร9889นะอยู่ห่างจากผมไปประมาณ น่าจะรวมๆ10 เมตรนะครับอันนี้นะ เรามาดูกันตอนนี้มันส่องไอ้รั้วอยู่ส่องประตูบ้านเขาอยู่ เดี๋ยวเราจะมาหามอเตอร์ไซค์ว่าเราต้องหานี่คือหน้าที่ของเรา เดี๋ยวนะเอ๊ะเหมือนกล้องผมเดี๋ยวอันนี้นะ เอาใหม่ หาก่อน อ๋อเจอแล้วแวบเมื่อกี้แวบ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 อ๋อนี่ทะเบียนรถอยู่นี่ นี่ฮะทะเบียนรถอยู่นี่ครับ แวบ เห็นไหมว่ามันกลับหัวอยู่เห็นไหมครับ มันกลับหัวอยู่เรากดตรงนี้นะครับเนี่ย สลับ นี่เห็นไหมครับได้แล้ว อันนี้เราก็มาหมุนนะมันไม่ค่อยชัดต้องเห็นไหมฮะมันไม่ชัดเราก็มาหมุนตรงนี้ ตรงนี้นะเนี่ยหมุนตรงนี้ดูนะเดี๋ยวหมุนนะผมจะหมุนนะ โอ้ย มันต้องใช้สองมือ มันใช้มือเดียวอ่ะ อีกกล้องหนึ่ง นี่เริ่มชัดแล้วครับ จูน ปั๊บหมายเลขทะเบียนอยู่ไหนเอ่ย ต้องล็อกขาตั้งให้แน่นๆนะ นี่ขาตั้งไม่แน่นนะผม ขันขาตั้งไม่แน่นแต่ก็ชัดอยู่นะนี่ชัดละ ไปไหนแล้ว หารถไม่เจออ๋อนี่เจอแล้ว เธอมาถือกล้องให้ฉันสิเธอ ถือกล้องให้ฉันหน่อย เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ไว้นะ เอามอเตอร์ไซค์ก่อนเอานี่เจอแล้วมอเตอร์ไซค์อยู่นี่เห็นไหม จับ ไหนเนี่ย ชัดละเอาเนี่ย ดูนะดูแค่กอไก่แล้วกัน เนี่ยนี่กอไก่นี่อยู่นี่นะ ทะเบียนรถอยู่นี่ ของจริงอยู่นู่นซูมให้ดูโน่นเห็นไหมครับกจเห็นไหมครับกจ1กจนู่นน่ะเห็นไหม1กจนู่น ครับนี่อยู่นี่อันเดียวกัน นี่ครับ แค่นี้เองนะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน ถ่ายรูปตอนวิดีโอนี้ก็ถ่ายได้กดตรงนี้ฮะกดปั๊บ เห็นมันก็ถ่ายรูปถ้าจะบันทึกวิดีโอกดตรงนี้ฮะ ปั๊บมันเวลามันจะขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยเวลาจะเริ่มวิ่งเห็นไหมครับ แค่นี้เองพอเราจะกดหยุดแล้วก็กดตรงที่เป็นวิดีโอนี่นะครับ กดปุ๊บตัวเลขก็จะหยุดตุ๊บมาอยู่ที่เลข10เห็นไหมปิดไปแล้ว แล้วรูปที่เราถ่ายเสร็จแล้วนะครับมันก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ตัวนี้คือแกลเลอรี่ เห็นไหมฮะมันจะมีแกลเลอรี่อยู่ในนี้โอเค เสร็จแล้ว ก็จะมีอ้าว มันกลับหัวแล้วครับแป๊บนึงนะฮะมันกลับมาเหมือนเดิมนี่เห็นไหมหมุนกลับมาได้เห็นไหมแค่นี้เองปรับได้นะครับ อันนี้เป็นตัวแบ่ง สองฝั่งได้นะครับหรือเราไม่แบ่งก็ปิดไปนะครับแล้วก็กลับหัวมาเหมือนเดิมนี่ เสร็จแล้วก็มันจะมีโฟกัสเหมือนเลเซอร์เหมือนตรงกลางนี่เห็นไหมฮะมันจะขึ้นเป็นตาข่ายมาให้เรา ส่วนตรงนี้ตัวข้างล่างนี้ตัวนี้มันจับการเคลื่อนไหว เวลามีการเคลื่อนไหวมันก็จะบันทึกไว้นะครับนี่นะ ป้องกันการเคลื่อนไหวตัวนี้นะ มีสิ่งเคลื่อนไหว แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ผมใช้เฉพาะวิดีโออย่างเดียวปึ้งแค่นี้ นี่ก็กดไว้อย่างชัดเจนนะง่ายๆแค่นี้เองครับผม สำคัญคือเราต้องมี power bank นะฮะ power bank แถมให้แล้วก็อันนี้กล้องส่วนขาตั้งกล้องนี่ผมไม่แถมนะ ขากล้องซื้อมาหลายพันอยู่ <laughs> นี่นะครับต้องไปหาเองเนาะนี่นะ